เรื่องของพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บเขาบอกว่าพัดถล่มหลายพื้นที่ด้วยกันอย่างที่ของกำแพงเพชรเนี่ยพื้นที่อำเภอคลองขลุงบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเพียบเลยนะฮะดูภาพกันก่อนนี้ฮะเป็นคลิปจากผู้ประสบเหตุพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บตกหนักในหลายพื้นที่ของกำแพงเพชรโดยเฉพาะอำเภอคลองขลุงทำให้บ้านเรือนประชาชนหลังคาเปิดขึ้นเลยนะฮะแล้วก็ทะลุเสียหายด้วยกันรถยนต์ที่สัญจรไปมาแล้วก็ที่จอดในบ้านเนี่ยโอ้โหก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันจากคลิปพบว่าลูกเห็บเนี่ยขนาด
อืม
โอ้
ใหญ่มาก
ดูในบ้านขนาดนี้เลยอะพี่เจ
โอ้โหดูสิ
โอ้โฮ
คือหลังคาไปหมดแล้วไง
ไปหมดเลยโดยเฉพาะแถวแถวตำบลวังบัวตำบลท่าพุทราตำบลหัวถนนได้รับความเสียหายหลายจุดด้วยกันชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับไม่เคยเจอพายุแล้วก็ลูกเห็บตกหนักแบบนี้มานานหลายปีแล้วเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวจะลงพื้นที่สำรวจความเสียหายหลังจากพายุสงบลงก็มีการหยิบก้อนของลูกเห็บขึ้นมาเซลฟี่กันหน่อย
โอ้โฮเนี่ย
โอ้โฮใหญ่ไหมเนี่ยพี่เจต
โพสต์รูปลงในสังคมออนไลน์ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งที่ประสบเหตุใหญ่
ค่ะ นี
โอ้นี่ดูสิ
ขนาดนี้โอ้โห
่ๆๆๆๆโอ้โฮ
โอ๊ย เดินออกไปนี่ก็เจ็บโอ้โฮมันเยอะอย่างกับแบบว่าใครเอาน้ำแข็งมาเทไว้ค่ะ
พี่ว่าถ้าโดนหัวเนี่ยแตกได้เลยนะ
ใช่
ครับยังไงระวังหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ